นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุ พลมสอง คลื่นความถี่ เก้าร้อยหกสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยมนะ ก็โมทนาญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะ ก็มีคุณโยมละเอียด ติดทะแย้ม นะร่วมสร้าง เรือสุพรรณหงส์มานะแล้วก็ หล่อพระบรมรูปของในหลวงนะรัชกาลที่เก้า รวมทั้ง หล่อ หลวงปู่ เทพโลกอุดร มา ห้าพัน บาทนะแล้วก็ถวาย ส่วนตัว สามพัน บาท ก็โมทนา นะญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกันมา การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ญาติโยมนะ สิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อาตมาภาพเอง เป็นหนี้ ญาติโยมทั้งหลาย นะเป็นหนี้บุญ ของญาติโยมทั้งหลาย เป็นหนี้ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เป็นหนี้ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ก็ ขอชดใช้หนี้ ทั้งหมด โดยการ ให้ธรรมะเป็นทาน การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะ การให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้ นะก็มี ข่าวดีนะมาบอกญาติโยมว่า เป็นอย่างไรบ้างแล้ว สำหรับ หลวงปู่เทพโลกอุดร หลังจากที่หลวงปู่ เทพโลกอุดร ได้บอกวิธี ในการที่จะ ชำระหนี้ พระพุทธศาสนา ชำระหนี้ พระพุทธเจ้า แล้วก็ชำระหนี้แผ่นดิน นะ ทำให้เกิดนิมิตดีๆขึ้นเยอะเลย สิ่งที่ไม่เคยปรากฏนะก็ปรากฏหลายๆอย่าง การ ที่ หล่อ นะหลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็พระบรมรูปของรัชกาลที่เก้า ก็เพราะ หลวงปู่ เทพโลกอุดร นะท่าน บอกว่า เป็นการชำระหนี้แผ่นดิน นะพวกเรา เป็นหนี้ของแผ่นดิน แล้วตามที่ประกาศ มาเป็นปีๆแล้ว ก็คือการสร้างเรือสุพรรณหงส์ ถวายพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์เป็นพุทธบูชา เพื่อเป็นราชพาหนะ ให้กับบูรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสบนิกรในทุกๆราชวงศ์ ไปนมัสการ พระจุฬามณีนั้น พอ ถึงเวลาจริงๆแล้ว ผู้ที่จะประทับนั่ง บนเรือ สุพรรณหงส์ก็คือ พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่ง การหล่อพระบรมรูปของพระองค์ ขึ้นมาก็เพื่อยกพระองค์ ขึ้นประดิษฐานณเรือสุพรรณหงส์ ประทับนั่ง ที่นั่น เมื่อ กระทำ ทุกอย่าง เสร็จญาติโยมหมายถึงว่า เรือ ก็ดี พระบรมรูปก็ดีแล้วก็สถานที่ จัด สมบูรณ์แล้ว ก็จะได้ ทูลเชิญเสด็จ พระบรมวงศานุวงศ์ มาณสถานที่นี้ เพราะ การ สร้างขึ้นนี้ ตาม องค์เทพองค์ธรรมเทวดาทั้งหลาย ได้บอกมานะได้บอกมา เพราะนี่คือการชำระหนี้พระพุทธศาสนา หนี้พุทธเจ้า แล้วก็ชำระหนี้ของแผ่นดิน สำหรับการ หล่อ พระบรมรูปของพระองค์ นะของในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วก็ รูปของหลวงปู่เทพโลกอุดร ก็จะ หล่อนะ ขึ้นในวันที่ ห้ากุมภาพันธ์ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ นะก็อีกประมาณสี่สิบห้าวัน ซึ่งอาตมาภาพเอง ก็ได้ ติดต่อสอบถามช่างที่มีความชำนาญ แล้วเกี่ยวข้องนะรู้เรื่องเกี่ยวกับ ทางสำนัก พระราชวังว่าการทำรูปอะไร อย่างไร นะ ต้องมีการขออนุญาตอย่างไรเนี่ยนะก็ช่างก็บอกว่า ถ้ามี ตราสัญลักษณ์ นะหมายถึงพปรอย่างนี้นะ ประจำพระองค์เนี่ยอย่างนั้น ต้องขอ แต่นี่เราก็จะต้องขออยู่แล้วญาติโยมพอถึงเวลาก็ต้องขอ แต่นี้ พระบรมรูปเนี่ย เมื่อหล่อขึ้นเสร็จเนี่ย ก็จะยกขึ้น ประดิษฐานณ ที่สูง นะก็คือที่ เรือสุพรรณหงส์นั่นเอง แล้วเรือสุพรรณหงส์ก็จะได้ขึ้น พอเรือสุพรรณหงส์ ลำนี้ ไม่ใช่อยู่ที่พื้นดิน แต่เรือสุพรรณหงส์ลำนี้อยู่ สูงจากพื้นดิน ดูแล้วก็ประมาณ แปดเก้า เมตรนะ ลอยอยู่ แล้วก็พระบรมรูป ก็อยู่ ที่เรือ สุพรรณหงส์ ประทับอยู่ นะ เรียกว่า เป็นการ ใช้หนี้ พระพุทธศาสนา ใช้หนี้พระพุทธเจ้า แล้วก็ใช้หนี้แผ่นดิน เพราะนี่คือสิ่ง ที่สำคัญ ซึ่ง อาตมาภาพเอง ก็บอกอย่างนี้นะก็คือสอบถามช่างดูแล้วว่า เป็นอย่างไร ซึ่งช่างก็มีความชำนาญ นะเกี่ยวกับการหล่อ เพราะช่างคนนี้ หล่อมาเยอะแล้วนะทำมาเยอะ ก็มีความชำนาญ ในเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ ตกลงญาติโยมก็คือหล่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์วันอาทิตย์ นะเป็นวันขึ้นเก้าค่ำเดือนสามเนี่ยนะญาติโยม เททองหล่อพร้อมกันนะ เรียกว่าที่โรงหล่อเลยนะซึ่งเราก็จะไปเททองหล่อกัน นะแล้วก็ ไม่ได้มี วัตถุมงคลใดๆ แจกนะไม่มี เราทำกุศลร่วมกัน เป็นการชำระหนี้ พระพุทธศาสนา เป็นการชำระหนี้พระพุทธเจ้า แล้วก็เป็นการชำระหนี้แผ่นดิน เพราะเรา อาศัย แผ่นดิน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระองค์ ทรง ประพฤติ ธรรม นะทรงทรงธรรม นะซึ่ง ทรงครองราชย์นานที่สุด ถึงเจ็ดสิบพระพรรษา นะฉะนั้นการ ที่ได้ ยกย่องพระองค์ ถือว่าเป็นการใช้หนี้แผ่นดิน การที่ได้ ยกพระองค์ขึ้นประจำเรือสุพรรณหงส์นะโดยสร้างเรือสุพรรณหงส์ถวายพระองค์เนี่ย เป็น เรียกมรดก เป็นมรดกเลย เพราะว่าธรรมาภาพเอง ไม่ได้ คิดจะสร้างเอง อย่างที่ญาติโยมฟังรายการตลอดมาก็จะทราบเองว่า ก็ มีเหตุ ที่จะต้องสร้างต้องทำ นะฉะนั้น สี่สิบห้าวัน ต่อจากนี้ไปแล้วญาติโยมนะ นับถอยหลังไปเรื่อยๆ นะและเราก็จะ ได้ ชำระหนี้ พระพุทธศาสนา ชำระหนี้พุทธเจ้า แล้วก็ชำระหนี้แผ่นดินร่วมกัน ฉะนั้น วันที่ห้า กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบญาติโยมนี่คือหมายกำหนดการ ที่จะ ทำพิธีเททองหล่อ นะเสร็จแล้ว ก็จะ นำนะทูลเชิญพระองค์มาประดิษฐานที่เรือสุพรรณหงส์ นะเราทำ ด้วย ครูบาอาจารย์ นะก็คือ หลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านแนะนำวิธีการ นะ ใช้หนี้แผ่นดิน เนี่ยญาติโยมฉะนั้น อาตมาภาพเอง ที่จริงแล้ว ก็อยากจะขยายเวลาไปนานๆเหมือนกัน แต่ ผู้ใหญ่บอกว่าเร็ว เพราะนี่คือเราต้องรีบใช้หนี้แผ่นดิน ก่อนจะไม่ได้ใช้กัน เพราะ เวลา ไม่แน่นอน นะเวลาเนี่ยถ้ายิ่งช้า จะไม่ทัน ฉะนั้นการที่เรา ได้ ใช้หนี้พระพุทธศาสนา ใช้หนี้พระพุทธเจ้า และใช้หนี้แผ่นดิน จึงนับว่าเป็นโชคดีเป็นโอกาสดี อาตมาภาพเอง ก็ถือว่า โชคดีที่สุดนะที่ได้พบหลวงปู่โลกเทพอุดร ทำให้ ความฝันหรือนิมิตนะที่ ดีงาม ปรากฏนะหมายถึงว่า นะฝันว่าเดินบิณฑบาต ฝันว่าแสดงธรรม นะคือฝัน ในหน้าที่ นะก็นับว่า เป็นการ ได้ชำระหนี้แล้ว เนี่ยญาติโยมฉะนั้นก็ บอกญาติโยมนะเพื่อได้ให้ญาติโยมได้ร่วมกัน ชำระหนี้พุทธศาสนา ชำระหนี้พระพุทธเจ้า ชำระหนี้แผ่นดิน เป็นอย่างนี้อ้าวญาติโยมที่ฟังรายการนะ ประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่มาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้างบันไดสำหรับขึ้นไหว้พุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์เป็นพุทธบูชา อันใหม่นะอยู่ด้านหน้าท่านท้าวหิรัญพนาสูร หรือพระพิทักษ์ธรรม ร่วมทำบุญในการ หล่อนะ พระบรมรูป ของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็ หล่อหลวงปู่เทพโลกอุดร รวมทั้งสร้างเรือสุพรรณหงส์ ถวายพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์เป็นพุทธบูชาเพื่อเป็น ราชพาหนะให้บูรพกษัตริย์ของชาวไทยแล้วก็พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ญาติโยมก็ ร่วมทำบุญกันได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะ โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกันหกโมงเย็นถึงสองทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์กัน แล้วก็วันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดนะญาติโยมมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีกันด้วยนะ หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป วัดเรียบราบบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด วัดเรียบราบบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณสามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสวิเสสีอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลาย ในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้ จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดั่งพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมะเทวานามามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน ผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคนขอให้เป็นผู้มี สติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่าง ขอให้ญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร